เงานี่ยังว่าท่านใส่ปุ๋ยพี่น้องมึงควัดเบิ่งข้าวๆก่อนเนาะ บ่จอนก็อยากเห็นบ่มันแตกเหือบแตกเงา คือสิหัวใหญ่ โอ้นี่พี่น้องนี่ ให้เบิ่งสักนี้ก่อนพี่น้องนี่ หัวมันเฮากำลังใหญ่กำลังเป็นหัวเนาะ ทมก่อนพี่น้องเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำ แล้วก็สิมาใส่ ปุ๋ยมันต่อพี่น้องเลย หลังจากเอางัวเข้ามาแล้วเนาะกินน้ำกินในแล้ว อ่ามากินข้าวกินน้ำ เศร้าเมื่อยจักหน่อยก็มา ต่อส่วนมันนะต่อพี่น้องเลย กระติกน้ำแต่เมื่อนั่นไปแล้วสองมื้อแล้วตั้งไว้นี่ ฝนตกห้ำพี่น้องเลยมันกว่า อืม เดี๋ยวจะยังลายยังหน่อย นี่พี่น้องนี่ น่าสิพ่ออยู่เนาะก็ยังบ่หลายปานใด ใส่ปุ๋ยต่อพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วเนาะข้างคา เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วไปพี่น้องเอ้ย ยังแต่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยจัก อ่ากระบ่หลายปานใดเนาะ คือแถวนี้บ่จรใส่อ่า แล้วเบิดเลยพี่น้องทางนี้ ใส่กับหน้ากับหลังจับบนใดใส่บนใดบ่ใส่ จำเอาเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่จรใส่แต่ค่านี้เนาะ คือแถวนี้ยังบ่ทันใส่พี่น้องคือด้านหน้า ใส่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ่จรตั้งแต่พูนมาใส่แต่พูมา ทางนี้แล้วเบิดเลย บ่จรสิหาเลือกใส่แต่ตัวใดมัน บ่งามพี่น้องเอ้ย นี่คือต้นนะนี่ มันยังบ่งามเนาะยังบ่ทันใหญ่ทันยัง ใส่ปุ๋ยเร่งให้มันใหญ่ขึ้น คนว่าใส่ปุ๋ยจังหัวใหญ่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวต่อพี่น้องเลย หญ้ากะ บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเนาะเอามาให้มานากะ เฮ็ดนาเวียกเฮาหั่นแหละชีวิตประจำวันเฮาหั่นแหละ คือแถวนี้มันงามพี่น้องนี่มัน เนี่ยต้นใหญ่ๆก็อวบเลย มันงำกันโพดแถวนี้เนาะ จอนสิเอาปุ๋ยใส่ ให้มันหัวใหญ่ ต้นงามใบงามไม่อยากได้ปานใดดอกพี่น้องไงอยากได้หัวใหญ่เนาะเน้นหัวมัน เนี่ยมันสิอ่าเป็นราคา อืม นั่นก็ต้นงามหัวบ่ใหญ่ก็มี หัว เบิดนี่ก็ใส่เบิดนี่ก็บ่ได้เปลืองบ่ได้ดอกพี่น้องไง ประมาณ อ่าถังหนึ่งพี่น้องไงบ่จอนตักมาถังหนึ่งเนาะ รอบแรกก็เอามาครึ่งถังพี่น้องรอบที่สองก็มาครึ่งถัง รวมแล้วก็ประมาณถังหนึ่งนี่แหละ บ่จอนก็ใส่พอประมาณพี่น้องไงบ่กล้าใส่ลาย ถ้าใส่ลายก็ย่านมันตายมันอย่างเนาะ ย่านบ่คุ้มพี่น้องไง อยากได้ลายได้เท่าก้อย ย่านเป็นเอานั่นนะ ในใจกับไพ่เฮ็ดไพ่ยังก็อยากได้ลายอยู่แล้วพี่น้องไงลงทุนยังไปกะ คือเขาปลูกมันก็อยากได้ให้มันเป็นหัว อยากได้หัวเนาะ อยากได้หัวใหญ่หัวดก อ่าจากสิไปตั้งอยู่ไสก่อนได้บัดนี้ บนได้ใส่บนได้บ่ได้ใส่ก็อยากลืมเลยพี่น้องไงใส่ซ้ำกันสิบ่เป็นหยังบ่นี่ มันคือแถวไหนคือว่าบ่จอนใส่อยู่ แถวนี้ บนใส่บนบ่ได้ใส่ มันกันนาขนาดพี่น้องไง เขามาป้ามันในเลี้ยวบ่เห็น กันเลยจนได้เอื้อนหากันเนาะเธอมาเสียงาเสียหยังกะ เธอมาหาเสียหญ้าเสียหยังกะต้องได้เอื้อนกันจังเห็นกัน นี่พี่น้อง คือแถวนี้ แถวนี้มันงาม แถวนี้บ่จอยยังบ่ทันใส่เนาะนี่แถวนี้ นี่พี่น้องบางต้นน้อยๆนี่มันงามมันยังกันเนาะมันบกขึ้นมันบกงามนี่ เขาปลูก ที่โพดต้นน้อยๆนะ บางต้นมันงามก็จนล้มจนอันนั้น จนก้น นี่สองต้นนี่ งำกันเดี๋ยวสิก้นไป ปลูกบนใหม่ ก้นไปปลูกบนใดมันบ่มีลำมัน จนกะลิใบมันนองน้ำ เถื่อมันหนามันยังจนได้ตัดตัวนี้ลิออกน้ำ คือลำใหญ่ๆนั่นนี่พี่น้องเลย เห็นนั่นนี่สิหัวใหญ่อยู่นี่ นี่บอลมันแตกมันยัง ไปใส่ปุ๋ย ลงไป พี่น้องบอลมันแตกมันยัง โอ้ยความซ้ำขายรถแบบนี้ ช่วงนี้ก็ซีมุกมุ่นอยู่กับสวนพี่น้องเลยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเลย ลูกเศร้าไห้เศร้าสวน เฮ็ดไปจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้เฮ็ดก็บ่ได้กินบ่ได้ ใส่เนาะ เฮ็ดไปนั่นได้มาสี กุ้มอยู่กุ้มกิน กุ้มปากลูกปากเมีย ดูลงไป มันใดมันบ่งามสิก้นออกไป ปลูกข้างนอก ใบกระไรรีใบออกน้ำ ใส่ปุ๋ยกับบ่ฮู้ว่าบ่จอนใส่ถือวิธีหรือบ่พี่น้องเอ้ย จอนสิมาใส่บ่อนกลางนี่เนาะบ่อน กลางคู อ๋อปุ๋ยใส่ บ่ฮู้ว่าเขาใส่หลายใส่น้อย จอนก็ใส่พอประมาณพี่น้องเอ้ย ใส่อยู่ตามคูตามหยังมัน บ่อนใกล้หัวมันพี่น้องเอ้ย หัวมันใหญ่ มันเขาก็จักหัวใหญ่สำใดแล้วบ่ได้ก้นเบิ่ง คือบางคนเขาก้นเบิ่งพี่น้อง มันเขา สามสี่เดือนเขาก้นขึ้นมาเบิ่งเนาะก็หัวใหญ่แหละพี่น้องสัมโปรตีนโปร มือแหละเนาะ นี่พี่น้องคือ เงานี่ป๊าด สามต้นนี่ เป็นหัวบ่เป็นหัวเบิ่ง ดินก็หู้พี่น้องไงนี่เบิ่งคู่ก็หู้เนาะ นี่ก่อน แตกเหือไปเลยนี่ หัวนี่คือสีใหญ่บัวแถวนี้ ปุ๋ยลงไป ปีแรกเขาเป็นอะไรกะยามัน ไก่กะ หาตอดกินแมงไม้ตอดกิน กินนาย ตอนเสียหญ้าเนี่ยปะแต่ไก่ ยัน จกซับคอกับปันนั่นพี่น้องเลย แหล่นมาใส่จกใส่หยังเนาะเวลาเฮาเสียหญ้าบนนั้นมันหกมันยังเฮาบ่เห็น ใส่พูยกันแต่ซ้ำกันอยู่พี่น้องเลย รู้สึกว่าแถวนี้บ่จอนใส่เนาะแต่บ่จอนใส่อีกรอบหนึ่ง แต่มันบ่เห็นห้อยที่บ่จอนไม่เสียบใส่เนาะ คือว่าเราฝนตกฝนหยังพี่น้องรอยมันก็เลือบไป รู้สึกว่าใส่มาห้องนี่แหละพี่น้อง ถ้าชิยังก็ยังแบบแถวนี้เนาะ ก็ใส่พี่น้องเลยใส่บหลายไปได้นี่คือท่านี้ ต้นมันงามมันใหญ่มันยัง ไปเบิ่งเงามันพี่น้องไปเบิ่งหัวมันว่าสิใหญ่ส่ำใด นี่คือเงานี่ครับเด้อพี่น้องเลยเดี๋ยวบ่จอนสิขวัด หัวมันให้เบิ่งเนาะว่าใหญ่ส่ำใดบ่จอนก็ยังบ่เคยเห็นพี่น้องเลย ทางเงานี่เงานี่ยังว่าท่านใส่ปุ๋ยพี่น้องมึงขวัดเบิ่งขาวๆก่อนเนาะ บ่จอนก็อยากเห็นบ่มันแตกเหิบแตกเงา คือสิหัวใหญ่ โอ้นี่พี่น้องนี่ โอ้นี่พี่น้องนี่ ให้เบิ่งสักนี้ก่อนพี่น้องนี่ หัวมันเฮา แล้วพี่น้องเลย กำลังใหญ่กำลังเป็นหัวเนาะ ทมก่อนพี่น้องเลย เห็นดินมันแตกเหือบใหญ่เลยขวัดเบิ่ง อยากหู้อยากเห็นพี่น้องเลยว่าใหญ่สันใด อดใจไว้ก่อน เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ก่อน เดี๋ยวรอรุ่นบัตร ก้นพูดเลยพี่น้องไงว่าสิหัวใหญ่สันใด ยามก้นก็จักสิอดได้ฮอดใส่พี่น้องเลย เจ้าฮอดเวลาเขาขายเขาก้นก็เจ้าว่าอยากก้นน้ำเขาจังเนาะแต่ก็ บ่จอนก็ สิบ่พอก้นพี่น้องเลย รอแห่ อ่า เขาขายใกล้สิเบิดพุ่นเนาะ อ่า เดือนสามเดือนสี่จังสิก้นพี่น้องเลยอยากจักสิ อ่าอดใจได้ฮอดพุ่นหรือบ่ บางเถื่อบ่มีเงินใช้ก็อยากก้นมา อ่าพอได้ใช้ได้ขายพี่น้องเลย พอได้เงินใช้ บางเถื่อ อ่าฮอดพุ่นมันราคามันน่าสิสูงเนาะ ถ้าขายแต่หัวปีราคามันก็ อ่าบ่อยากสูงบ่ได้พี่น้องเลย มันใกล้สิเบิดอ่าบางคนก็เขาขึ้นราคาเนาะ ตอนนี้บ่จอนก็ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วพี่น้องเลย ลงบอนใส่เนี่ยพี่น้องเลยจักบอนได้ใส่จักบอนได้บ่ใส่ ก็เลยใส่ปนกันเลยเนาะแถวนี้ ตัวใส่ แล้วบ่ได้ใส่แล้วพี่น้องเลย มาใส่รอบสอง ลำกันเลยพี่น้องเลย ใส่แล้วใส่อีก เถื่อตัวใดมัน จื้อบ่ได้เนาะก็เลยใส่ซ้ำกันพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่หลายเนาะใส่พอประมาณ นี่พี่น้องตัวนี้ หักก้นเลย ไปหาเอาดินมาถมมาเห็ดควายตูนไว้เนาะ จอนก็สิไปหา ต้นที่มันงามกันพี่น้องต้นน้อยๆเสียมาปลูกใหม่ มันงามกันแล้วมันบกขึ้นมันบกเป็นหัวเนาะ นี่คือนั่นนี่ บกไทยนั่นนี่โอ้ ปลูกใหม่เลย ไปปลูกที่นอกบ่ได้มันบ่มีต้นมัน นี่พี่น้องบจอนก็ไปหาถอน ต้นน้อยมันมาเนาะต้นใดๆที่มันงามกันพี่น้อง มันงามแล้วมันบกขึ้นบ่อย่างเนาะเสียมาปลูกใหม่พี่น้องนี่ กดมาปลูกบนใดมันว่างมันยัง พี่น้องคือแถวนี้ต้นน้อยๆเนาะมันบกขึ้น แถวนี้ก็สิเป็นเอาจอนก้นมาปลูกใหม่เนาะ เอาเสียหญ้าเสียหยางใส่ปุ๋ยใส่หยางมันก็ ขึ้นพี่น้องก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า นี่เนาะ ทางนั้นก็ แม่นไปเลยแถวนี้ ที่มันขึ้นใหม่ เอามาปลูก มันยังบ่ทันใหญ่ก็บ่เผาก้นพี่น้องไว้ก้นพี่หน้า
เขาสิคนมาปลูกช่วง ยามแลงพี่น้องช่วงมันบ่แดดเนาะใบมันจังบ่เหี่ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเช้าก็ฟื้นพี่น้องเอ้ย ถ้าคนช่วงเช้าช่วงมันแดดมันหยังใบมันสิเหี่ยวเนาะมันสิตายเดี๋ยวนี้มันบ่ได้แดดบ่ได้หยัง มันยุบลงแต่เวลาตอนเขาก้นพี่น้องเอ้ยเขาก้นขึ้นมาจากดินเนาะเดี๋ยวมันรากมันได้ มันไปตามดินมันก็มีแห้งพี่น้องเอ้ยมันก็เสื่อม
เรียบร้อยพี่น้องเลย เวลากะ ที่มันไวพี่น้องเลย เห็ดยังยังมาทันแล้วค่ำเลย เห็ดพุยมันปลูกมันแล้วก็สิไป เกี่ยวหญ้าให้งัวต่อพี่น้องเลย งัว อยู่นอกแล้วเนาะ เกี่ยวหญ้า หญ้าอยู่ในเทียงพี่น้องเลยหญ้าที่เขาปลูกไว้เลยสิเกี่ยวให้งัวกินยามแรง อ่าแต่ ยังสิไปเอาหลายอย่างอยู่พี่น้องเลย ซัพพอร์ตมันก็ให้ไปเอาพักขะแยงให้เอาพัก หุบเห็บให้เนาะไปกินกับแกงหน่อไม้ เอาพักเรายางมาแล้วยังสิลงน้องอยู่พี่น้องเลยป้าดแม่นลาย ลงน้องหาปลาเพราะได้มาต้มให้ ป้อนน้องมิวกี้เนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ปจอนเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง